สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ กับช่วงอีเจยาปอกวันนี้นะคะอีเจก็อยากจะแวะเข้ามาแนะนำอุปกรณ์ network ดีๆ อีกสักหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้วันนี้เรานำมาแนะนำนี่เลย ตัวนี้เราเรียกว่า 4G Wi-Fi Router ค่ะลูกค้า เป็นเราเตอร์สำหรับใส่ซิมค่ะลูกค้า สามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายนะคะ ตัวนี้ชื่อเจ้าว่าแบรนด์ Gasda นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Gasda นะคะ ชื่อรุ่นว่า KW9621B ค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็น Wireless N นะคะ ในความเร็ว speed 300 เมกะบิต per sec ในย่าน 2.4 นะคะ สามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายค่ะลูกค้า ตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้งานสำหรับอินเทอร์เน็ต แต่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตยังเข้าไปไม่ถึงเช่น พื้นที่ในสวน หรือว่าเราต้องการที่จะไลฟ์สดที่ตลาดใช่ไหมคะ หรือว่าเราต้องการไลฟ์สดสินค้าหน้าร้านของเรา แต่ว่าเราไม่อยากใช้ Wi-Fi ผ่านระบบมือถือ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เอามาแชร์ Wi-Fi ร่วมกันหลาย ๆ ร้านได้ค่ะ นี่เขาจะมีถาดใส่ซิมให้ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรใส่ได้หมดค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าราคาพิเศษอยากจะแนะนำอีกหนึ่ง rare item เลยที่เป็นสินค้าขายดีมากนะคะ ลูกค้าซื้อไปไว้ใช้นะคะ เพราะว่าซื้อครั้งเดียวเราบริการเคลมสินค้าและดูแลหลังบ้านให้ตลอดยาวๆกันไปเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะฝากไว้เลยค่ะกับ 4G Wi-Fi Router นะคะ KW9621B แบรนด์ Gasda ภายใต้การจัดจำหน่ายจาก King IT ค่ะ สนใจสินค้าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ฮอตไลน์ค่ะ 02-419-055 หรือ Line @SIKingIT ค่ะ ที่นี่ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ 4G Wi-Fi Router KW9621B นะคะ ตัวนี้เป็น Wireless N มีความเร็วอยู่ที่ 300 เมกะบิต per sec ในย่าน 2.4 ใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่าย วันหนึ่งเขาก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเราเตอร์ได้เพราะด้านหลังมีพอร์ตแลนด้วยนะคะ นี่มีช่องใส่ซิมด้วย สามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายนะคะ สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ